เปิดใจ แชมป์หนุ่มหุ่นแซบกลางสมรภูมิสุขุมวิท 11 แค่อยากมาช่วยไม่ขอรับคำว่าฮีโร่เผยเป็นคนเดียวที่ถูกตั้งข้อหาจากเหตุชุลมุนกระเทยไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลกที่ซอยสุขุมวิท 11 มีชายคนหนึ่งชื่อว่าแชมป์ได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วย และถูกจับกุมในที่เกิดเหตุ ซึ่งหลายคนต่างคาใจกับภาพที่ตำรวจจับใส่กุญแจมือขึ้นโรงพัก โดยมองว่าทำเกินกว่าเหตุไป เหมือนเป็นอาชญากร โดยแชมป์เปิดใจเล่าว่าตอนแรกตนเองเห็นโพสต์ขอความช่วยเหลือ จึงเดินทางมาที่เกิดเหตุแล้วรู้สึกยอมไม่ได้ที่ LGBTQ ประเทศไทย ถูกหยามเพราะก่อนกลุ่มสาวสองฟิลิปปินส์จะลงมาหน้าโรงแรมเขายั่วยุ โดยการเปิดหน้าต่างโรงแรมโบกมือล้อเลียนส่ายก้นใส่สาวสองไทยที่รวมตัวกันอยู่ด้านหน้าโรงแรม หลังจากสาวสองฟิลิปปินส์ลงมาก็เกิดเหตุชุลมุนทันที ขณะเกิดเหตุชุลมุนแชมป์เล่าว่าตนเองได้เข้าไปห้ามแก๊งคนไทย ที่กำลังเข้าใจผิดทำร้ายกันเองก่อนจะเห็นกลุ่มที่กำลังตะลุมบอนคนฟิลิปปินส์อยู่เราก็เข้าไปร่วม และโดนจับกุมเลยตั้งแต่เวลาตี 4และโดนแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย ซึ่งตอนนี้มีเพียงแชมป์คนเดียวที่โดนแจ้งข้อหานี้แชมป์เล่าถึงสาเหตุที่เข้าไปร่วมเหตุชุลมุน เพราะตอนนั้นที่เห็นเหตุการณ์ รู้สึกว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขอ และหากตอนนั้นได้เห็นถึงความมหัศจรรย์คือความสามัคคีของไทย จึงอยากช่วยแต่ขอไม่รับคำว่าฮีโร่ ผมไม่รู้ฮีโร่ต้องใช้กับคนแบบไหนแต่ที่ผมทำเป็นความรู้สึกว่าคนไทย โดนเหยียดหยามศักดิ์ศรีจึงทำไปแบบนั้นอย่างสุดความสามารถคำว่าฮีโร่คงใช้กับผมไม่ได้ เพราะผมเป็นผู้ต้องหาคำถาม และความรู้สึกคาใจคือความไม่เท่าเทียมเรื่องกฎหมาย รู้สึกว่าเราเป็นคนไทย ถูกดำเนินการทางกฎหมายอย่างรวดเร็วแต่ชาวต่างชาติ ยังไม่ได้มีข้อกล่าวหาอะไร ซึ่งมีบางกลุ่มเดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว หรือบางกลุ่มกำลังจะออกไปซึ่งถ้าพวกเขาเหล่านั้นที่ทำร้ายคนไทยออกจากประเทศไปแล้ว เรายังเอาผิดเขาได้ไหม ซึ่งขณะนี้บรรดาพี่สาวกระเทย ได้รวมเงินยื่นประกันตัวแชมป์เรียบร้อยแล้ว ยืนยันไม่มีการระดมเงินบริจาคระวังถูกมิจฉาชีพแอบอ้าง